สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว เครื่องบดกาแฟ มาดูกันว่าข้างในกล่องเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ในกล่องหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่มันเป็นคู่มือเนาะ คู่มือเขาก็จะมีภาษาหลากหลายเลย แต่ไม่มีภาษาไทยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว มือหมุน นะครับ สวยงาม มือหมุนสวยงามครับ กลับด้านนี่ มองวับแวบวับแวบ สินค้าวัสดุ ดูแข็งแรงนะครับชิ้นนี้ แล้วก็มีเจ้าตัวนี้มาให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคืออะไร แล้วก็ตัวนี้ตัวบดเนาะ เครื่องบดนะครับ โดยส่วนประกอบมันก็จะมีตัวล็อกข้างบน ตัวนี้เอาไว้ล็อก ด้านบน ใส่ปึ๊บ แบบนี้นะครับ แล้วก็บดได้ ก็จะหมดปัญหากับ อย่างถ้าเป็นของจีนหรืออะไรหรือบางยี่ห้อก็จะแบบสวมไปเฉยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวล็อกให้ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ตัวนี้ด้านล่าง ก็จะเป็นถ้วย ถ้วยจะเป็นแยกกันนะครับ เหมือน พลาสติกมั้ง แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตอนแรกก็สงสัยเหมือนกันว่าเอามาทำอะไร ก็คือจริงๆมันเอามาลอง support ตัวนี้นะครับ ตัวนี้โดยส่วนตัวก็ถามว่าชอบไหมไม่ชอบครับ เพราะว่า มันดูไม่ยึดติดอะครับ เดี๋ยวมันก็หล่น ถ้าติดไว้อย่างเงี้ยหล่นหายแน่ แต่คือเขาทำมาเพื่อแบบเอาไว้เนี่ยครับ ลอง support ในตัวที่ว่า เนี่ยครับ วางไว้ แล้วหมุน ไม่ให้เขาเรียกเหมือนกันกระแทกด้านพื้นมันนะครับ การกระแทกด้านพื้นให้ ไม่เป็นรอย แต่เดี๋ยวผมกะว่าจะใช้กาวสองหน้าแปะ จะได้อยู่ กาวตาช้างก็กลัวเสียของ เนาะใช้กาวสองหน้าก็พอ นะครับแล้วก็ เรามาดูรายละเอียดด้านในกันตรงนี้ ด้านในเนี้ยนะครับตัวนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าตัวปรับ เป็นตัวปรับเหมือนปรับให้ความละเอียดของกาแฟได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะลองรื้อให้ดูเลย ตัวนี้ก็ ตรงนี้ผมต้องล็อกตรงนี้ก่อนนะครับตอนแรก ถ้าเราไม่ล็อกเนี่ย มันจะหมุนตาม นี่มาดูกันด้านในอันนี้ก็คือเป็นเกลียว เดี๋ยวไว้ล็อกนะครับแล้วก็นี่ตัวถ้วยมันตัว เขาเป็นเรียกเซรามิกเนาะรุ่นนี้เป็นรุ่นเซรามิกนะครับ แล้วก็มีตัวสปริง1ชิ้นนะครับ แล้วก็ เวลาถอดออกก็ นี่ออกมา แล้วก็ตรงนี้นี่ ก็คือตัวเซรามิกมันจะมีเบ้าล็อกของมันอยู่นะครับ จริงๆถ้ามองเรื่องการดูแลรักษาหรือ maintenance มัน ก็ค่อนข้างจะ ง่ายเพราะว่า ดูสิชิ้นส่วนมันถอดออกมาได้หมดเลยครับ ตรงนี้เวลามาต่อกันนะครับเมื่อกี้นี้มันตัดไป ก็เวลาใส่นะครับก็กรอก จากข้างบนลงไป ไม่ต้องไปดันนะครับหมุนหมุนหมุนเดี๋ยวมันเจอล็อกมันเอง ฟึบ ใส่ถ้วย ไม่ตรงล็อก นี่ถ้าลงล็อกมันจะพอดีเลยนะครับพอดีขอบ ใส่ลงไปใส่สปริง นี่นะครับเวลาหมุนต้องดูว่าด้านเกลียวต้องเสมอนะครับถ้าอีกด้านหนึ่งมันจะเป็น ตัวเขาเรียกว่านูนๆขึ้นมานะครับมันจะนูนขึ้น เราใช้ ด้านเรียบอยู่ข้างล่างเราก็หมุนเข้าไปเลยครับ หมุนเข้าไป ตัวนี้มันก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ปรับความละเอียดของ เมล็ดกาแฟเราด้วยนะครับ ประมาณนี้ อยู่ละ เดี๋ยว ประกอบฟึบ เมื่อกี้เพื่อนๆอาจจะดูเอ๊ะทำไมไม่ใส่ตัวนี้นะครับจริงๆตัว มันเป็นเหมือนซิลิโคนนะครับที่ นี่กดลงไปฟึบปิดได้ง่ายครับ เวลาถ้าคนไหนที่ ใช้อยู่กับบ้านที่แบบว่าไม่อยากแกะเข้าแกะออกนะครับ เขาทำมาเพื่อนี่เปิดตรงนี้ได้เลยเปิดแล้วใส่เมล็ดกาแฟ นะครับ นี่ฟึบ เดี๋ยวผมจะลอง บดให้ดู พอดีอันนี้น้องซื้อ เมล็ดกาแฟที่จังหวัดตากมาให้ หอมอยู่นะครับหอมอยู่ เขาบอกว่าเป็นกาแฟคั่วเอง เดี๋ยว แค่นี้พอไม่ต้องเยอะมากเก็บเทป เป็นเมล็ดกาแฟคั่วเองของจังหวัดตาก นะครับ นี่น้องซื้อมาฝากครึ่งกิโลเลย นี่เดี๋ยวเรามาลอง บด ถือว่าหมุนง่ายครับ พอผมเทียบกับเครื่องจีน <laughs> โอเคครับ ถ้วยก็หมุนได้นะข้างในอ่ะแต่ว่ามันก็ล็อกไว้แล้วล่ะ ไม่หลุดยังไงก็ไม่หลุด สมมตินี่มีที่ตั้ง ประมาณนี้พอเดี๋ยวเรามาดู เมล็ดกาแฟที่ได้ เห็นไหมครับ หอมอยู่นะ หอมเลยล่ะ ใช้ได้ฮะ อ๋อหิวกาแฟเลยนี่ ตรงถ้วยอ่ะเขาก็จะมีบอกนะว่า มีกี่ครับมันมองไม่ค่อยเห็นเนาะ จะมี1ครับ3ครับแล้วก็6ครับมีสเกลบอกนะครับ เมล็ดกาแฟก็จะอยู่ด้านในนี้